สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้า/บ่ายกับ VIP เช้าบ่าย ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะสำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 9 กับ 2 3 กับ 6 90 91 92 93 95 96 97 เด้อ 20 21 22 23 25 26 27 29 นะ 9266 693 632 จับคู่ก็ 9229 3663 2662 3 3223 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ 391 393 395 397 เด้อ 620 420 820 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 53 58 57 58 80 82 83 85 87 จับคู่ก็ 5005 5885 8778 เนาะ 583 820 580 470 เนาะก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ก็ 5005 5885 7007 7887 นะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ